ไม่ต้องเปลี่ยนเลนแว่นตาอีกแล้วมีสายตาเท่าไหร่แว่นก็จะปรับตามนั้นตั้งแต่1 0 0ถึง700แว่นตาปรับโฟกัสอัจฉริยะทนทานไม่แตกไม่เสียยังกันแสงสีฟ้าได้อีกด้วยพาคุณไปดูสถานที่จริงเลยแว่นสายตาผู้สูงอายุนี้ใช้เลนปรับโฟกัสอัตโนมัติดีไซน์เรียบง่ายทันสมัยเหมาะกับเพื่อนเพื่อนวัยรุ่นกลางและผู้สูงอายุตอนนี้ผู้ผลิตขายตรงราคาเท่ามืออาหารก็ซื้อแว่นตาดีๆได้แล้วเราเปิดตลาดเพื่อสร้างความเชื่อถือแถมจัดส่งฟรีทั่วประเทศ ซื้อไปให้ครอบครัวหรือเพื่อนก็ดีมากลุงป้าฟังทางนี้วันนี้แนะนําแว่นสายตาผู้สูงอายุถ้ามีใครบอกว่าใช้ไม่ดีกลับมาหาฉันได้เลยแว่นสายตาผู้สูงอายุทั่วไปมองใกล้ไม่ได้มองไกลไม่ได้ถอดเข้าออกทําให้เหิียวหูายเราพัฒนารุ่นอัปเกรดนี้ขึ้นมาแว่นสายตาผู้สูงอายุอัจฉริยะสองในหนึ่งเลสนปรับโฟกัสอัตโนมัติมองใกลมองไองกลคู่เดียวพอที่น่าทึ่งคือวันนี้กันแสงสีฟ้ากระดังสีทนต่อรอยขีดข่วนใส่นานก็ไม่เวี้ยวหัววันนี้ผู้ผลิตส่งตรงถึงบ้านคคุไมม่่ีพอ้าากลาง ไม่ชอบก็คืนได้ใช้ไม่ดีก็คืนได้มั่นใจในผลิตภัณฑ์รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อเลยคุณยายปีนี้ฝากคนรู้จักนแว่นกันแดดและแว่นผู้สูงอายุมาจากต่างประเทศแว่นผู้สูงอายุหลายโฟกัสปรับแสงอัจฉริยะแว่นนี้ไม่ว่าจะเป็นระยะไกลหรือระยะใกล้มองชัดเจนหมดแสงจ้าไม่ต้องปรับเองเลนจะปรับแสงอัตโนมัติตามสภาพแวดล้อมภายนอกช่วยให้คุณมองเห็นสิ่งต่างๆชัดเจนและสบายตาตลอดเวลายังเป็นวัสดุกันแสงสีฟ้าปกป้องดวงตาได้ ใส่ออกนอกบ้านก็ยังทันสมัยและดูดีแว่นกันแดดธรรมดาใส่ไม่ได้ใช้แว่นนี้ได้ทั้งแว่นกันแดดและแว่นผู้สูงอายุดูทันสมัยและดูเด็กลงและยังมีคุณภาพรับประกันเหมาะกับทุกวัยถ้าคุณต้องการรีบหาซื้อสักคู่ไว้ใช้งานเธอนี่คือแว่นตาก,กันแสงสีฟ้าคุณภาพสูงสำหรับเล่นมือถือดูทีวีดูคอมพิวเตอร์เลนเป็นเรซินกันแสงสีฟ้าความละเอียดสูงขาแว่นทำจากโลหะผสมเมมโมรีน้ำหนักเบาไม่บีบหูไม่รัดหูโดนบีบอัดไม่เสียรูปดูทีวีเล่นมือถือเล่นคอมพิวเตอรร์กัแแสสสงงีีฟ้าละ ปอปองงงวตาาขเรแว่นนี้นะอย่าบอกว่าเคยซื้อมาแล้วคุณอาจจะไม่เคยเห็นมันมาก่อนด้วยซ้ําแว่นนี้ถ้าซื้อจากร้านค้าทั่วไปนะจะแพงมากจริงๆให้ดูเลนเปลี่ยนสีได้ในบ้านจะใสลองเอาไปใต้ไฟยูวีจำลองแสงแดดเห็นไหมเลนเริ่มเปลี่ยนสีแว่นผู้สูงอายุสวยมากมีดีไซน์สูงใส่กลางวันได้ใส่กลางคืนได้ขับรถตกปลาเดินเล่น,เล,นเล่นไพ่ขี่มอเตอร์ไซค์มองชัดเจนหมดแค่คู่เดียวแก้ได้ทุกอย่างและมองตรงได้ไม่ต้องก้มเงยหัวน้ำหนักเพียง15กรัมเท่านั้นน้ำหนักเหมือนเหรียญบาท2เหรียญ เบาและสบายบนหน้านี่คือแว่นตาก,กันแสงสีฟ้าคุณภาพสูงสาหรับขับรถอ่านหนังสือเล่นมือถือดูทีวีและคอมพิวเตอร์ลุงป้าฟังทางนี้แว่นที่แนะนําวันนี้ถ้ามีใครบอกว่าใช้ไม่ดีมาหาฉันได้เลยแว่นปกติจ,จะมองใกล้หรือมองไกลอย่างเดียวถอดเข้าออกบ่อยๆทําให้เวียนหัวง่ายเราพัฒนารุ่นอัปเกรดนี้มาแว่นอัจฉริยะ2ในหนึ่งเล่นปรับโฟกัสอัตโนมัติมองไกลมองใกล้แค่คู่เดียวพอที่น่าทึ่งคือแว่นนี้กันแสงสีฟ้ากันรังสีทนต่อรอยขีดข่วนใส่นานก็ไม่เวียนหัว วันนี้ผู้ผลิตส่งตรงถึงบ้านคุณไม่มีพ่อค้าคนกลางไม่ชอบก็ขืนได้ใช้ไม่ดีก็ขืนได้มั่นใจในผลิตภัณฑ์ส่งสินค้าก่อนค่อยชำระเงินส่งสินค้าก่อนค่อยชำระเงินสั่งซื้อไม่ต้องจ่ายเงินก่อนสินค้าแท้จากเคาน์เตอร์เราส่งของถึงมือคุณก่อนตรวจสอบสินค้าพอใจค่อยจ่ายเงินไม่พอใจคุณไม่ต้องรับของไม่ต้องเสียเงินสักบาทแนะนำแว่นตาอัจฉริยะกันแสงสีฟ้าให้ครอบครัวมีแค่คู่เดียวไม่ต้องเปลี่ยนอีกคุณตาคุณยายก็ใช้ได้ ขาแว่นที่อาศัยได้ทั้งหน้ากลมและหน้าเรียวสบายไม่หลุดง่ายเล่นเป็นวัสดุเรซินความละเอียดสูงเคลือบแปดชั้นป้องกันแสงสีฟ้าช่วยปกป้องดวงตาของเราใส่ได้ทั้งในบ้านและนอกบ้านมองไกลมองใกล้คู่เดียวจบส่งฟรีทั่วประเทศถึงบ้านคุณกาครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะมีอีกเมื่อไหร่ตั้งแต่ซื้อแว่นนี้ให้คุณตาคุณยายท่าน,นยืนยันทุกวันเดินออกไปนอกบ้านก็มองเห็นชัดเจนแว่นป้องกันแสงสีฟ้าความละเอียดสูงจริงๆซื้อให้คุณสามีสักคู่ ือให้ตัวเองสักคู่เพื่อนๆอ,อายุ40ขึ้นไปฟังให้ดีอย่าคิดว่าวันสายตาผู้สูงอายุแพงๆจะดีเสมอไปที่สําคัญคือควรเหมาะกับตัวเองแว่นป้องกันแสงสีฟ้าป้องกันความเหนื่อยล้าความละเอียดสูงไม่ว่าขับรถหรือเดินมองไกลมองใกล้ทำได้หมดคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อสั่งซื้อทันทีรับส่งฟรีทั่วประเทศ